เป็นมหากาพย์ดราม่าในโรงศาลที่ตื่นเต้นและลุ้นระทึกที่สุดในสมัยพุทธกาลครับ เป็นคดีความที่สั่นสะเทือนวงการสงฆ์เพราะจำเลยคือภิกษุณีที่ตั้งครรภ์และผู้ตัดสินคดีคือ พระอุบาลี ผู้เลิศทางวินัย โดยมีนางวิสาขามหาอุบาสิกาเป็นพยานปากเอกครับ เรื่องราวนี้คือจุดกำเนิดของพระกุมารกัสสปะ พระอัครสาวกผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศทางแสดงธรรมได้วิจิตรหรือนักพูดฝีปากเอกครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ลูกสาวเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองราชคฤห์ เธอมีใจฝักใฝ่ในธรรมะมาก อยากบวชตั้งแต่สาว แต่พ่อแม่ไม่อนุญาตและจับแต่งงานเสียก่อน นางก็จำใจต้องทำหน้าที่ภรรยาที่ดี จนกระทั่งตั้งครรภ์อ่อนๆ โดยที่ตัวเองก็ยังไม่รู้ตัว ประจวบเหมาะกับช่วงนั้น สามีเห็นใจในความปรารถนาของภรรยา จึง